นายกฟิตถกเอเปกต่อยอดลงทุนไทย ต่างชาติ เศรษฐาคุยประชุมสมัชชาสหประชาชาติประสบผลสำเร็จดึงบริษัทยักษ์ใหญ่ร่วมลงทุนหลายพันล้านเตรียมบินลัดฟ้าถกเอเปกต่อเปิดโอกาสนักลงทุน ไทย ต่างชาติ เจรจาเปิดประตูการค้า เมื่อวันที่ 24 กันยายน 66 ที่ห้องรับรองพิเศษ VIP ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรมว.คลังให้สัมภาษณ์ภายหลังเดินทางกลับจากการประชุมสมัชชาสหประชาชาติ UNGA ว่าการเดินทางครั้งนี้มีภารกิจเยอะต้องขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยทำให้ภารกิจ 4 วันผ่านไปได้โดยมีการพบปะผู้นำหลายประเทศได้กล่าวสุนทรพจน์ 5 ครั้งพบกับองค์กรต่างๆ 2 องค์กรได้พบกับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกทั้ง Tesla Microsoft Google Citibank JP Morgan Global Sachs Estee Lauder บริษัทเหล่านี้สนใจมากลงทุนบางแห่งมาลงทุนแล้วในรูปแบบต่างๆที่ประเทศไทยหน้าที่ของตนคือไปประกาศให้คนรู้ว่าประเทศไทยเปิดแล้วพร้อมและยินดีที่จะให้บริษัทเหล่านี้มาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นนอกจากนั้นได้พบกับตลาดหลักทรัพย์ของนิวยอร์กที่มองเห็นลู่ทางจะให้บริษัทของไทยไปจดทะเบียนที่ตลาดนิวยอร์กเพราะไม่เคยมีบริษัทใดไปจดทะเบียนเลยหวังว่าในปีนี้จะได้เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของนิวยอร์กสักหนึ่ง บริษัท ทั้งนี้ยังได้พบปะกับประธานสหพันธ์ฟุตบอลนาชาติ ฟีฟ่า ซึ่งเป็นองค์กรระดับโลกควบคุมฟุตบอลทั้งหมดได้พูดคุยกันถึงการเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกที่อาเซียนในปี 2032 หรืออีก 9 ปีเป็นแผนที่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก้าวแรกคือเราอยากได้รับการสนับสนุนจากฟีฟ่าให้ช่วยดูฟุตบอลรากหญ้าจากเดิมที่เคยให้การสนับสนุนปีละ 2.5 แสนเหรียญต่อปีตอนนี้เป็นปีละประมาณ 2 ล้านเหรียญถือว่าเป็นจำนวนที่มากทำให้คาดหวังว่าจะสามารถพัฒนาเด็กและเยาวชนไทยให้ไปถึงจุดที่ควรจะเป็น นายเศรษฐากล่าวว่าขณะที่เรื่องของ UN ในภาวะที่มีการแข่งขันและภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความแตกแยกค่อนข้างมากเป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องพิจารณาทีมของ UN ในปีนี้คือให้มาดูเรื่องการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน 17 ข้อโดยกว่า 190 ประเทศที่เข้าร่วมประชุมครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันที่เห็นว่าควรมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมไปถึงเรื่องของภาวะโลกร้อนซึ่งตนได้ประกาศไปว่าไม่ใช่โลกร้อนแต่เป็นโลกเดือดที่เราต้องให้ความสำคัญตลอดจนเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่ต้องให้ความสำคัญเนื่องจากหากมีสงครามระหว่างประเทศมากจะทำให้มีผู้ ห่อเดือดร้อนมีผู้อพยพลี้ภัยต้องดูและให้ความเป็นธรรมที่สำคัญจุดยืนที่ตนไปประกาศในเวทีนี้คือไปประกาศจุดยืนว่าเราเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งยึดมั่นชวยผลักดันให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศและการดำเนินการเศรษฐกิจพอเพียงและยังได้นำเสนอนโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรคอัปเกรดทำให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกใช้บริการสาธารณสุขของรัฐได้อย่างสมเกียรติเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องดูแลและป้องกันในอนาคต ผู้สื่อข่าวถามว่าต่างประเทศที่จะมาลงทุนยังมีความกังวลกับสถานการณ์ในประเทศหรืออุปสรรคใดหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าความกังวลเรื่องนี้ลดหายไปเยอะและคิดว่าคงไม่มีเรื่องนี้แล้วแต่จะมีเรื่องกฎหมายบางข้อและการอำนวยความสะดวกในการธุรกิจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในการประชุมทั้ง BOI และกระทรวงการต่างประเทศต่างไปช่วยกันขยายความว่าเราพร้อมสำหรับการลงทุนพร้อมที่จะรับฟังความเห็นอะไรทำได้จะทำก่อนอะไรที่ต้องแก้ไขกฎกติกาจะมาดูความเหมาะสมอีกครั้ง เมื่อถามว่าธุรกิจอะไรที่ต่างชาติให้ความสนใจมาลงทุนมากที่สุดนายเศรษฐากล่าวว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทเช่นเทสลาที่จะมาดูเรื่องของการเปิดโรงงานผลิตรถยนต์ EV ขณะที่ Microsoft Google มาดูเรื่องการทำ Data Center ที่จะมีการลงทุนสูงมากประมาณ 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อรายสำหรับการลงทุนขั้นต้นเมื่อถามว่าอุปสรรคด้านกฎหมายต่อการลงทุนเรื่องใดสำคัญที่สุดนายเศรษฐากล่าวว่าไม่มีเรื่องใดเป็นพิเศษแต่เราไม่ได้ไปค้าขายระหว่างประเทศมานานทำให้บางบริษัทมีความกังวลเวลาที่มาลงทุนจะมีกฎที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ว่าแต่ของเราอาจยังไม่มีการดูแลตรงนี้ซึ่งต้องนำไปพิจารณาดูแลรายละเอียดให้เกิดความเหมาะสม ต่อข้อถามว่าจากการไปพูดคุยกับบริษัทรายใหญ่ได้ประเมินมูลค่าการลงทุนในประเทศไทยประมาณเท่าไหร่นายเศรษฐากล่าวว่าประเมินได้ลำบากเพราะภาคอุตสาหกรรมเช่นเทสลา Microsoft Google การลงทุนขั้นต้นประมาณ 5,000 ล้านเหรียญแต่บริษัทที่เกี่ยวข้องกับการเงินอาจจะทำให้เกิดการลงทุนที่สูงมาก็หากมาตั้งสำนักงานที่ประเทศไทยมีโอกาสที่บริษัทเหล่านั้นอาจเผยแพร่ความน่าอยู่และตัวเลขเศรษฐกิจความเจริญของประเทศไทยและนำบริษัทอื่นมาลงทุนในไทย ในการประชุมเอเปกที่จะเกิดขึ้นอาจจะเชิญบริษัทขนาดกลางเพื่อเปิดโอกาสได้ไปเสนอตัวเองไม่ว่าจะเป็นการลงทุนข้ามชาติที่เราไปลงทุนในประเทศเขาหรือเขามาลงทุนในประเทศเราเป็นการเปิดช่องทางสร้างงานสร้างรายได้ให้ประชาชน สำหรับการเดินทางไปประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกเอเปกในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่เมืองซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกาจะมีการนัดหมายกับบริษัทอีกหลายบริษัทและจะมีการเปิดให้บริษัทของนักธุรกิจไทยที่มีความประสงค์ที่จะไปเปิดประตูการค้ากับต่างประเทศไปพบปะกับบริษัทใหญ่ๆของสหรัฐอเมริกา นายเศรษฐากล่าวอีกว่าจะเห็นได้ว่าตนไปพบกับบริษัทใหญ่ๆสองภาคส่วนคือภาคอุตสาหกรรมกับภาคการเงินซึ่งถือเป็นภาคสำคัญหากบริษัทต่างประเทศจะเข้ามาตั้งรกรากที่นี่เขาก็ต้องการการสนับสนุนด้านการเงินเช่นกันอย่างไรก็ตามเรื่องการลงทุนข้ามชาติเช่นไทยไปสหรัฐหรือสหรัฐมาไทยก็ต้องการตัวกลางที่มีความเข้มแข็งมีความรอบรู้ทุกๆเรื่องในแง่ของการเงินฉะนั้นสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็น Citibank และ JP Morgan มีใบอนุญาตครบ